เดี๋ยววันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ตอนนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ดอนเมืองนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้ตามมาจาก พี่อ้วนพยาบาลอ่ะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวนะเอาร้านไหนไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือราชวัฒน์นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านนี้นะ นี่ ร้านนี้อร่อยแน่นอนดูน้ำเนื้อ นั่ง มีหมูมีเนื้อใช่ไหม โอเค มีนี่ด้วย เดี๋ยวมาดู มีแคบหมูเลยกินแคบหมูหน่อยนะ
กำลังอยู่เลย
ไง แคบหมูอร่อยนะแบบเนี้ย
กรอบ
เมื่อกี้มันมีสองอันไปเอาจานนี้มีสี่อันมาเนี่ย อิงเปิดได้ลูก จับให้แม่ดิมันไม่ออก ไม่
ก็ขนมครกขนมถ้วย
มาช่วยเดี๋ยวจะลองชิมดูนี่เอาเนี่ย เดี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
อันไหนเนื้ออันไหนหมู
เนื้อหรือเปล่า
คะ
ผักสด
เอา มีเอาถั่วงอกโหระพาด้วยไม่ดี นี่ อันนี้ของอิง อันนี้ดูจากพี่พยาบาลอ้วนแล้วเมื่อกี้บอกแล้วอ่ะอิงชิมหน่อยลูก พี่โรจน์ชิมน้ำให้หน่อย ชิมน้ำก่อนปรุงนะ
อะไรของ
อันนี้ของพี่โรจน์ เนี่ย เป็นไงลูกอิง อร่อยไหมล่ะ เอาพี่โรจน์ชิม
ร้านนี้ ร้านนี้เคยไปกินแล้วจำไม่ได้เลย
เป็นไง
เข้มข้น
อร่อยไหม
ปกติ มันเข้มข้นเนี่ยเข้มข้นมาก
อ๋อมันเข้มข้นมันแต่มันใส่เลือดใส่กะทิ มีชิ้นด้วยอันนี้เอ็นชิ้นเอ็นพี่โรจน์ชิมหน่อย นี่ เป็นไง
ผมกินดี
ฮะ อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวก็ดี
ชิม เป็นไง
อร่อย
อร่อยนะ เนี่ยมาไม่ผิดหวังนะคะ โทษนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้อะไรอิงเอาอะไร สั่งกันมาเยอะแยะเลย
นี่ของใคร
อันนี้นะ อันนี้เป็น เล็กเล็กตับหมก เล็กตับหมก อ๋อมันหมกไปป่ะ หมกไว้ก่อน ลูกชิ้นอร่อยจริงๆอ่ะสั่งเพิ่มมาอีกสองเลย ร้านนี้อร่อยอันนี้ลูกอันนี้เส้นเล็กตับหมก ให้ดูคนนี้กินหน่อย คนนี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหม ร้านชื่ออะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา น้ำก็เป็นสีม่วงนะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน อ่ะยิ่งสั่งเลยลูก แนะนำมากๆเลยร้านเนี้ย ยังไม่จบนะคนเนี้ย เล็กเนื้อเปื่อยอีกสอง ไม่ค่อยปรุงใช่ไหม อันนี้ก็กินแบบไม่ปรุง เดี๋ยวจะกินขนมให้ดู เดี๋ยวชิมขนมให้ดู
นี่ ช้อนนะสีเดียวกับร้านเลย
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
ร้านเราเป็นปูม่วง
น้ำตาลนึกว่าอะไร
อำนวยสินไงอำนวยสิน
เอาหยิบเลย เอา
เด็กอำนวยสิน
ชิม
อ่ะ ลองหน่อยของชอบเหมือนกัน
นิ่มไหมหรือแข็ง
นิ่ม
รวมๆแล้ว
ครับได้อยู่แต่ร้านโน้นอร่อย
โอเคป่ะ ร้านนี้
ร้านตรงบะหมี่ไอ้ร้านเป็ดอ่ะ ตันหุ่น หน้าร้านตันหุ่น
อ๋อขนมถ้วยอ๋อน้ำมันนิ่ม
อืม ในข้างล่างเป็นสีขาว
ร้านเป็ดสุชินร้านเป็ดสีขาว แต่นี้ก็โอเคใช่ไหม
ก็ได้อยู่
ไม่ไหนดูข้างในดิดูข้างในหน่อยมาดู อ๋อหมดแล้วอีนี่กินหมดเลยเอามาตักอีกถ้วยดิ ดูข้างในหน่อยใส่ปากไปเลยเนี่ย ดู
ไม่ชอบข้างล่างที่มันเป็นสีเขียวไงมันก็เลยดูไม่อร่อย
สีเขียวก็ใส่ใบเตย
ก็ได้ไง
นี่ดูสองชั้นอย่างเงี้ย ถือไว้นะ โอเค อ้ำ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
แนะนำไหมร้านนี้แนะนำพอได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยดี
อร่อยกว่าตรงโลคอลรสไหม
ดีกว่านะคิดว่า
ดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าตรงโลคอลรสมันเป็นเหมือนมันใส่กะทิอะนะแต่อันนี้เขาเป็นน้ำตกเลือดเลยอ่ะเออ ก็กินกันสามคนกี่ชามมันอ่ะ กินขนม กินงานขนมอร่อยไหม
อะไรสามคน10ชาม
อร่อยไหม วันนี้เขาออกกำลังกายเมื่อวานเขาเจ็บปวดหน้าท้องเขาอยู่ โอเค ยิงบ๊ายบายลูก พ่อ